สบายดีพี่น้องสุขุสุขคน
สบายดีเรื่องปลาของอาเบิดสุทุกคน
เพิ่นเอารถมาส่งแล้วพี่น้อง
เพิ่นก็เอารถมาส่งเลยพี่น้องเพิ่นเอาส่งเอามาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอเซ็งเพิ่นก็เบิ่งรถอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย
เจ้าของรถเพิ่นก็ได้นับเงินนับคำแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกัน
เจ้าของรถเพิ่นก็งับนับเงินเบิ่งนะ
แม่น ว่านนี่กระจายไปแล้วเนาะมิงเนาะ มื้อนี้กระจายเป็นจำนวน เงินเท่าใดมื้อนี้นะจ่ายอยู่ ห้าแสนห้านะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สมวยก็ได้จ่ายเพิ่นห้าแสนห้าหมื่นบาทแต่พี่น้องว่าในมัดจำแสนหนึ่งหกแสนห้าซื้อกันไปเบิ่งรถเอาเลยเนาะ
พอเซ็งเพิ่นก็เบิ่งรถเนาะ
เซ็งเอ้ยสบายดีพี่น้อง สบายดีไหมเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นเบิ่งเพิ่นเซ็ก
รถมาแล้ว
เซ็กเพิ่นแม่พี่น้องยังจะเอาเมื่อค่ำคุณอยู่ เซโนเพราะว่าแม่สมวยยายเพิ่นยังเฮ็ดน้ำอบน้ำหอมถ่าเบิดเลยพี่น้อง
อยู่เฮือนยาย
แม่นสิครับเมื่อเพราะว่าเพิ่นส่งนั่นนี่ก่อนเพิ่นหาจะเอามาเนี่ย เอามาส่งมื้อนี่แหละมาพี่ลูกมาเบิ่งดิ รถหาจะเอามา เออซื้อเอามาอยู่บ่ยาก
แพง
แพงสบายดีพี่น้องเนี่ยลูก
สวัสดีลุงป้าอา
ดีใจบ่น้องแพงกี้
ดีใจ
อ่า ค่อยๆอัพรถลูกเออรถเออ
หยุดก็มาฮอดมาถึงแล้ว
ลุงวันกับป้าน้อยเพิ่นก็มาแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ป้าเอื้อยข่อยคือสวยแต่มื้อนี้
มาหับเอาสมาชิกบ่นี่มานำเอาสมาชิกใหม่
มาสมาชิกใหม่ได้น้องนัท
แฮงกี้เป็นไงได้รถงามนั่นฮะ
ลุงวัน
ฮะดีใจบ่
ลุงวันกับเพิ่นมาเข้าสวรรค์มื้อนี้ เออขอบใจเด้อ ยังสิเอาเข้ามือเฮือนยายเดี๋ยวนี้แหละ เมื่อเฮ็ดน้ำอบเมื่อแหละให้อีแม่หับมาหน่อยเนาะ
เข้า บ่บ่ให้เรามาหับอยู่พี่เลยเราจะได้อยู่แต่เฮือนพี่
บ่บ่ หับอย่าพูดเลยเราบ่อยากมาเช้านี่เออ
บ่
เราว่าคอยสิถ่าอยู่เฮือนเด้อเราว่าเมื่อเฮือนโคกเฮือนเขาเราว่าเออ
เราเว้าบ่ เอากระแจรถจักรไว้คอยแน่คอยสิ
ในโลดเออเจ้าสิไปใส่
อยู่ในเหรอ คอยสิไปเฮ็ดเล็บก่อนพี่น้องเลย
<laughs>
เอารถมาเช็คเบิ่งอันอันน่ะมันอันมันยังเครื่องเสียงมันบ่ได้อะนะ
มันอย่ามันสดเนาะอย่ามันนะ
เออ
เลิศตะเลิศโอเคพี่น้องมีแต่สิเมื่อ
เราล่าง แม่นบ่บ่ได้ล่างเนาะ
เซโน อย่าล่างเองพอเสียงเป็นมาสิล่างเอง เออเสี่ยวก็มายินดีนะ <laughs> มายินดีนะพี่น้อง
แสดงว่าไล่ล่างล่างล่าง
แม่นแม่น
เอาล่างมาพ้นไปแล้วล่าง
สบายดีลุงป้าอา
ตอนนี้ก็สมวยก็ อ่าจ่ายเงินก็เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะรถรางอ่ะอืม
สวัสดี
พอเสียงเพิ่นขับรถกำลังสิเมื่อหายายพี่น้องอยู่เซโนให้เพิ่นหับรถหับรางให้ต้องให้แม่และพี่น้องหับรถไหนสมวยก็กำลังเดินทางพี่น้องเลยกำลังสิออกกันหน้าเฮือนนี่ล่ะ
ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องฮอดเฮือนยายนิดแหละยายนิดเพิ่นก็รับเอา มาค้ำมาคูน
ฮอดแล้วฮอดซานเลยเด้อพี่น้องเด้อ ให้แม่หับรถหับรางให้
ค้ำคูณหมุนขึ้น ฮอดเฮือนฮอดซานยายนิดแล้ว
โอ้มันจะเป็นผู้ชายได้
อยู่เรือนนำได้บัดนี้ฮะ
ไปไกลหนาเอ
อัน้
ยไปไกลหน้า
มาอยู่น้ำเจ้าของได้บัดนี้เนาะแม่
เจ้าของได้
เออ มาอยู่เรือนอยู่ซานน้ำเจ้าของให้มาทำมาคูณ
หนาคือดำ
สะดวกสบายบ่ให้โศให้ชักได้
เอาน้ำอบน้ำหอมเด้อเด้
เออหับเจ้าได้เท่าค้ำคูณได้เท่าเท่าโชคได้เท่าน้ำโชคได้นี่
อ ได้หักกัน กันหาได้ หา
ไปกิน
เออ
หับรถหับล่างเท้านำโซ่คำคูณ
โชคหักล่างเด้ อมีแต่โชคแต่ละได้บัดนี้
มีแต่โศกแต่ลาบเขามา มีแต่โศกมีแต่ลาบยายนิดเพิ่นก็หับรถหับล่าง
คำคูณคำคูณมาบัด เออให้แม่หับรถให้เด้อพี่น้องเด้อ ขโมยกันมาให้ เอาขึ้นก่อนให้ยายขึ้นก่อน
ให้ยายขึ้นก่อน
นะครับจะคูณจะโชคกันนะ โชคกระลาบได้แบบนี้ได้
แต่โศกแต่ลาบ
เออเลขหกโตเจ็ดโตเราเด้อมาอยู่น้ำเจ้าของใหม่เนาะแม่ เออคือเลขหกโตเด้อบัดนี้นะอยู่น้ำเจ้าของใหม่เลย อาคูณคูณคูณเด้อบัดนี้เฮงโชคเด้อให้ให้โชคให้เฮงได้บัดนี้รับโชคเจ้าของใหม่ เออ
โศกหับเฮง
โอ้เจ้าของรถตัวจริงก็นอนเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ในนะ
<laughs> เจ้าของรถตัวจริงก็นอนอยู่ใน
เจ้าของรถเจ้าของรถตัวจริงรับเลยได้น้องนัด
รับแค่นี้รับแล้ว
รับ งามบ่งามสูง
<laughs> ยายนิด <laughs> ให้ยายขึ้น
เอาไปขึ้นเดี๋ยวมันนี่ให้ไม่เท่าขึ้นก่อน ไปขึ้นพูดไปขึ้นทางหน้าไปไปไปขึ้นทางหน้า
<laughs> เพิ่นย่าน ให้เพิ่นขึ้น
มาพี่น้องขึ้นไปทางหน้า หน้าแล้วไปขึ้น
น้องแพงก็นอนในรถแหละน้องแพงกับเจ้าของรถก็นอนแหละ
ได้เนาะ
คือเป็นขึ้นแหละพี่น้อง
ให้พระในเรือนนั่งเด้อพี่น้องเด้อมีแต่โชคกับลาภ
ผ่าในเฮือน
ให้อีแม่นั่งได้บัดนี้ฮะโชคโชคเฮงเฮงเด้อพระในเรือนนั่งนะ
น้อยมาได้ก็คือเลขลูกโตเด้อ
เออถึงหกโตเลย เรือนหลังนี้มีแต่สีส้มบ้านหลังนี้
<laughs>
นี่นี่เนี่ยเหยียบมันได้เหยียบมันมีอยู่มันสูงนะแม่เอ้ยรถอันนี้
มันสูงคันได้เหยียบมีอยู่
สูงตรงโย เออ
ขึ้นรถมาไว
เออสุดยอดเลยแหละรถ
สีคล้ายๆกับรถป้าน้อยเลยสีเดียวกันแต่ป้าน้อยสีออกแดงๆกว่า
เจ้าของรถ เจ้าของรถนอนนี่แม่ เด้เด้เด้อยู่ในนะสีเดียวกันพี่น้องในบ้านนี่มีแต่สีส้มกันเท่าว่า
แม่น้องแพงปั๊บทุนอนหัว
หิวเข่าเออตากันกระยา
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
คำคูณกับคูณแล้วมีแต่คูณคูณโซ่
คำคุณ
ไม่เข้าขึ้นกับไม่ยากมีคันไดขึ้น เออ
เอาหอนเงินหอนซานแล้วสู้ๆเฮงๆ
เฮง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 มันโซ่โซ่
เลขยังเลขยัง
คำคูณคำคูณ
เลขหกโต้
<laughs>
ปูลุงวันปะหน่อยกับป้ากันกินข้าวอยู่
ทางนั้นก็กินข้าวแล้ว
เมสีส้มเจอสีส้มเลย
<laughs>
นี่สีส้ม กินข้าวกินน้ำ
พี่น้องมา
ลุงวันป้าน้อยก็มาหับน้ำน้องน้ำนุ่งไร
ต้ม
กินข้าวพี่น้องมาเด้อพี่น้องป้าตองเสียดำเลย
กินข้าว
เนื้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันแซ่บๆเลยแม่เห็ดอะไรปนกระปูปลา
คนกระปู
อืมยายเห็ดป่นกระปู คือสิแซ่บ
กินแล้วแหละเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกับปนกระปูเด้อ ตกกัน
ให้เฒ่าเห็ดป่นกระปูบ่แม่
มดตกมานี่เอาเลย แซ่บอะไรพี่น้องแม่เห็ดปนกระปู อ่ะ
ยายเห็ดป่นกระปูกิน
อ่ะมาแม่ครับแซ่บมาเต้นมากินข้าวเด้อมากัน
มาแล้วที่ปนกระปูในหับหลดเนี่ย
อืม
<laughs>
ปนกระปูหับหลดได้ อืม
อ้าวเจ๊กันนะ
เออ ไปกับหิวเนาะ มืดอะไร เห็นอยู่บ่เนาะ
ใครยังบ่ได้เปิดเห็นอยู่
อ่าเถอะว่า อยู่แซ่บมัน
มากันแม่ยังกระเทบนะ แซ่บเลยแม่เอ้ย
คนกับปูหน้า
มันขนาด
น้องปิดป้ามึงกันนะ
ต่อต่อหนาอาหารยายกาตอนแรงๆมาตะเวนตกกะคนหลายหลาย เด็กน้อยเด็กเล็กกะเต็มอยู่ เดินโรงเรียน เด็กน้อยก็ไปเตะบานเต็ม อากาศดีเด้มื้อนี้ น้องปิ่นก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยได้หับรถหับรางใหม่ค้ำคูณหมุนขึ้นเด้อน้องแพงก็นอนในรถพู้ คันใหม่มาค้ำคูณหมุนขึ้น นี่ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้า พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องสาวหมวยชวนชิมนี่เด้อจ้า พี่น้องน้องปิ่นก็ดีใจหลายๆ ได้หับรถใหม่หับสมาชิกใหม่เข้ามาค้ำคูณหมุนขึ้นผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง